สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันในช่วงแลงของมื้อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะ แอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปู่เรามีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการนะคะปู่คะ
อ่าเจริญพรเจริญพร เป็นจั่งใดน้อ
ครับปู่ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะปู่ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยปู่คือว่าตลกแท้จังสิไปถอนอีหยังว่าจันติเพิ่นว่า
มันต้องถอนติมันเป็นเสียงหลงเสียงเหลงเลยเหรอ
ค่ะ
จักปู่เป็นหยังหรอกเป็นทรงหลงเสียงเหลงอยู่
ค่ะ ไปถอนแล้วก็คือสิดีเนาะค่ะปู่
บางทีมันก็ เออเป็นถอนมันต้องถอนแบบ
ค่ะปู่
อืม
มีอันใดมาฝากนะคะปู่มื้อนี้ครับปู่คะ
มันนี่ก็มีเลขน้ำมนต์เนาะ
อ๋อค่ะปู่ได้ค่ะ
เลขน้ำมนต์เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสองขันบ่ขันขันยามมื้อแลงขันหนึ่งขันยามมื้อเช้าขันหนึ่ง มื้อมื้ออื่นอีก แต่ว่าลงไปซะก่อนมื้อมื้อรวมรวมก่อนปู่จั่งสิเอามาคัดออก
ค่ะ
คัดออกแล้วก็สิลงให้ ลงให้ถาดเดียวเลย
ค่ะ
อืม มันยังมันยังง่าย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เบิ่งไปเบิ่งน้ำมนต์ไปก่อน เพราะว่ามันสิส่งไปมันก็ตีบ่ตีบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
ค่ะ
หนึ่ง ใส่แว่นตาก่อนมันตาแจ้งโพด
ค่ะ
อืม น้ำมนต์ก็มีเลขสามตัว ขันหนึ่ง
ค่ะ
ขันหนึ่งก็มี หก มีหกมีสามมีเก้า
มีหกมีสามมีเก้าค่ะปู่
มีหกสามเก้า เอานี้ละ นี่เก้าเก้าสามเก้าไปยังซั่นล่ะ
หกสามเก้ากับเก้าสามเก้านะคะปู่
ขันนี่ อืมอันนี้ลงไปซะก่อนเด้อปู่บ่ทันได้เน้นให้เด้อมื้อมื้ออื่นยังสิมีอยู่ขันหนึ่ง
ค่ะ
อืมขันขันที่สองนี่ก็คือห้าเก้าสาม
ขันหนึ่งขันที่ขันที่สองห้าเก้าสามติค่ะปู่
ขันที่ห้าเก้าสามหรือมันห้าหกสามนี่ล่ะ
ค่ะ
เก้ากับเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่ล่ะเอาเอาหัวขึ้นหัวลง
ค่ะ
แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยจับคู่จับคู่ก็คือสามห้าสามหกสามเก้า
สามห้าสามหกสามเก้าค่ะปู่
อืมคือขันที่สอง
ค่ะ
ขันที่ขันที่แรกเนี่ยก็คือสามหกสามเก้า
ค่ะ
และขันที่แรกขันที่แรกเนี่ยได้ได้ได้สองตัวได้เก้าหก
ค่ะ
ได้สามสามคู่คือกันบ่
ค่ะปู่
อืมแล้วมือนั้นมืออื่นมือฮื้อพุ่นละจังสิมาคัดมาคัดลงเป็นตัวเดียว
ค่ะ
จังกันน้ำมนต์มันตรงกันก็คือจังโอเค
ค่ะ
ตัดออกไปถาดต่อใส่ถาดสีชมพูมันจังหมัน
<laughs> คนหวานเนาะก็ต้องใส่สีชมพูเนาะค่ะปู่
โอ้มันมันมันจังหมันจังหวานดี
ค่ะ
มันจังเบิ่งง่ายส่วนเลขน้ำมนต์ก็มีซ้ำนี่ล่ะปู่ก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหลาย
ค่ะ
เรื่องงวดเอ้องานว่างหันงานที่แล้วมันก็บ่ได้ลงบ่ได้ลงคลิปไป
ค่ะ
เพราะว่าปู่ค่ายากเสียดายอยู่ตั้งสามตัว
ค่ะ
นี่มีมีเก้าหกสามเก้าหกสอง
อืมเนาะค่ะปู่
เขาเจ้าตีกันเป็นงานขาวดำ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ติดธุระติดธุระไปเฮ็ดบัตรคนพิการแขว
<laughs> ค่ะปู่
พิการว่าพิพิการแขวมันก็เลย
ค่ะ
บ่ได้อยู่เรียนตั้งสองสามรอบ
ค่ะ
จั่งได้อืม พาคนวัดไปเฮ็ดเอ่อคนพิการ
ค่ะ
ก็ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็รอจั่งท่าเอาบัตรนั่นล่ะเขาเจ้าสิเอาบัตรมาให้ก็มื้อวันที่หกเอ่อธันวา
โอ้คือโดนเถอะค่ะปู่หกธันวาเลยเหรอคะ
เออหกธันวาเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบัตรใหม่
อ๋อค่ะค่ะ
เฮ็ดบัตรใหม่บ่แม่นบัตรต่อบ่แม่นต่ออายุบ่แม่นบัตรก็เบิดอายุไปต่ออันนี้ไปเฮ็ดใหม่
ค่ะ ค่ะปู่
มันก็เลยโดดโดนแหน่จักหน่อย
ค่ะ
อันเน้นไปหกคือเก่านั่นล่ะเลขน้ำมนต์ก็ได้
ค่ะ
อืมเอาหกซะก่อน
ค่ะ
เน้นไปหก
เน้นหก
ส่วนตัวอ่าส่วนตัวอื่นก็อย่าฟ้าวเน้นเน้นไปหกซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าล็อกกามเสียนล็อกเงินล้านก็มาหกคือเก่าอ่า
ค่ะ
มันก็สิไหลลงมานี่ล่ะไหลลงมาหาน้ำมนต์นี่ล่ะผู้ใดติดตามก็ติดตามต่อตลอดเด้อเดี๋ยวท่านพลาดโอกาสดีๆงามๆบ่ได้ได้นำเพิ่นเด้โอ้ยที่ฮ้องตะโอ้ยโอ้ยอยู่หั่นมันก็บ่ไหวเด้
<laughs> ค่ะปู่
เออเออคันฮ้องโอ้ยแล้วมันบ่เจ็บท้องก็ปวดแข้วแล้วแหล้วเป็นจั่งซั้นอืมคันถ้าโอกาสพลาดโอกาสดีๆงามๆก็ติดตามตลอดผู้นั่นล่ะเพิ่นสิได้พ้อแต่ละหลายคนก็
ค่ะ ออกพรรษานี่แฮ่งคักบ่ปู่
ออกพรรษา <coughs> ออกพรรษามาแล้วผู้มั่นใจอยู่เด้
อืมค่ะ
ตั้งแต่เข้าพรรษาก็ห้าสิบห้าสิบเนาะอันนี้เต็มร้อยเลย
ค่ะ
คือว่าออกพรรษาแล้วปู่นี่มันก็สิบ่แม่นธรรมดาแล้วเออเฮ็ดเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดน้ำมนต์สองคือฝัน
ค่ะ
ฝันนี่ก็อยากคิ้วแหน่จักหน่อยอยู่คันออกพรรษามา
ค่ะ
คันคันบ่ออกพรรษามามันก็คันเข้าพรรษาอยู่เขาเจ้าบ่ให้ฝันฝันก็จำบ่ได้
ค่ะ
อืมจักมันเป็นหยังเพิ่นว่าดังได้ดีได้แต่อย่าดังเพิ่นว่า
ค่ะ
ดังได้แต่อย่าเด่นเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมเด่นได้แต่อย่าให้ลืมตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม นี่คือสุภาษิตฝากเล็กๆน้อยๆไว้ ให้คิด ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆจะบ่มีหยังหลายดอกปู่
ค่ะ
อืมเอาแต่ญาติโยมเอ่อมีอยู่มีกินก็พอเพราะว่าญาติโยมรวยปู่ก็รวยคือกัน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าญาติโยมเสียปู่ก็เสียคือกัน มัน
ค่ะปู่
มันก็มันก็ไปคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพระก็พึ่งบ้านบ้านก็พึ่งพระโยมก็พึ่งพระพระก็พึ่งโยมต่างคนต่างหมุนเวียนไปให้พิจารณาเบิ่งของดีของบ่ดีเอออันบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำมันสิเสียหายอันมันดีก็เก็บมาคิดพิจารณาเฮ็ดทำต่อไปเป็นนั่นล่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
คือจังอืมสำหรับคลิปนี้ก็เอาลงส่ำนี้แล้วเนาะได้จักชั่วโมงแล้ว
<laughs> ค่ะปู่พอดีเวลาเป๊ะๆค่ะปู่
เออมัน โอ้เป๊ะเป๊ะแล้วบอกว่ามื้อมื้อนี้บ่สงหลงเสียงเหลงดอกว่า
มื้อนี้บ่ส่งลงเซ็งเลงช้าช้าเลยมื้อนี้
อืมเออมื้อนี้สะสานดีอยู่อืม
ค่ะ
เพราะว่าก็มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็กินยาเป็นสะลึมสะลืออยู่บ่เซาแต่นี่มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะเออสำหรับคลิปนี้ก็อายุวรรณะสุขะพลังโชคโชคมั่นหมานร่ำร่ำรวยรวยปลดหนี้ปลดสินให้เบิดทุกคนเนาะอืม
ค่ะ
แต่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเอ่อติดตามไปเรื่อยๆเมื่อปู่คัดเลขน้ำมนต์ซะก่อนจังค่อยเอาสามตัวจ๊ะๆเลยเนาะ
ค่ะ
มื้อมื้อนั้นมื้อนั้นให้ปู่คัดน้ำมนต์ก่อนก็บ่โดนดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิได้คัดน้ำมนต์แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมนต์สองขันมันมันก็ตรงกันอยู่
ค่ะ
ปู่คิดว่ามันตรงกันอยู่ส่วนมื้ออื่นมันสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันรู้จักแต่ว่าก็สิพยายามเพราะว่าน้ำมนต์มันบ่ได้เขียนเองเด้อมันไหลเองของมันเพราะว่าภูมิเขาเจ้าภูมิบ้านเขาเจ้าก็เขียนของเขาเจ้าเอง
ค่ะ
บางบางที่ปู่เข้าไปเฮ็ดในบ้านนี่ก็มันก็บ่พลาดจักงวดดอกสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
เอออายุวรรณะสุขะพลังสำบายดีเบิดเปลอเจริญพ
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
ร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์นะคะเป็นขันน้ำมนต์งานกฐินนะคะ อ่าปู่ก็นำมาฝากมื้อนี้สองขันนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้จบเด้อพี่น้องเด้อยังมีอีกมื้ออื่นนะคะปู่เราจังค่อยสิมาสรุปให้ สิมาสรุปให้อีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวไอ้สิติดตามมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบอกว่าขันน้ำมนต์ของปู่นี่เล่าแม่นมากๆนะคะพี่น้องคะเอาขันน้ำมนต์นะคะขันแรกนะคะขันที่หนึ่งนะคะได้มาตัวที่ใดคือหกสามเก้า หกสามเก้าบัดนี้ปู่เราก็เลยมากลับหัวหกกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเป็นอ่าเก้าสามเก้าสามหกสามเก้ากับเก้าหก สองตัวนี้ก็ ตัดออกมาจากสามตัวนะคะพี่น้องคะขันที่สองกับมา คือกันอีกพี่น้อง ผิดกันแต่ว่าเป็นห้านะคะขันแรกนี่เป็นหก ขันที่สองนี่เป็นห้านะคะพี่น้องคะ กระจับคือเก่านะคะพี่น้องก็เลยตัวที่ได้คือห้าหกสามนะคะแต่ว่าจับจับปินหัวปินหางขึ้นมาก็สิเป็นห้าเก้าสามนะคะ ห้าเก้าสามแล้วก็ตัดออกก็สิเป็นสามห้าสามหกสามเก้านะคะพี่น้องคะก็ได้มากคือกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าฟังเบิ่งมื้ออื่นอีกเทื่อนึงนะคะ ปู่เราสิ มามาคัดเน้นให้เพราะว่าเหลืออีกอยู่ ขันหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้ออื่นนี่ปู่ก็ต้องมีกิจนิมนต์อีกเนาะพี่น้องเนาะเอาเอามื้อนี้ อ่าสรุปไปซ้ำนี้ซะก่อนแต่ว่า ปู่ละว่าเราเน้นหกแต่ว่าตัวจับคู่นี้บ่ทันได้เน้นนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวจังค่อยมาฟังอีกเทื่อนึงอ่ามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะของปู่บุญมีนะคะจังใดกะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ